นี่นะครับก็คือ5อันดับพระเครื่องรุ่นยอดนิยมตลอดกาลนะครับ มีหลายเกจิอาจารย์มากๆเลยนะครับ วันนี้ที่ผม สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมเช่นเคยผมคังปากนํ้านะครับ ก็วันนี้อยู่กับรายการที่โด่งดังที่สุดในช่องคังปากนํ้านี้แล้วนะครับ ก็คือรายการ 5 อันดับเรื่องพระเครื่องนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมหยิบยก หัวข้อหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่เกี่ยวพระเครื่องนะครับ เป็นหัวข้อที่หลายๆท่านเนี่ยเรียกร้องมาถามหากันมาว่าเมื่อไหร่จะทำนะครับ ก็คือหัวข้อที่5อันดับ หลวงพ่อที่ยอดนิยมตลอดกาลนะครับยอดนิยมตลอดกาลหมายความว่ายังไงหนึ่งเลยนะครับ ราคาเสถียรไม่ตกไม่ร่วง อาจจะไม่พุ่งพูดแบบปี๊ดป๊าดแต่ว่าไม่ตกไม่ร่วง แล้วก็อันดับที่2ซื้อง่ายขายคล่องตลอดเวลานะครับ เป็นปีๆเนี่ยไม่มีตกเลย ซื้อง่ายขายคล่องจับทีไรซื้อง่ายขายคล่องตลาด ต้องการมีความตลาดกว้างตลาดใหญ่นะครับ ตลาดกว้างคนต้องการเยอะคนซื้อคนขายกันเยอะนะครับ ก็คือเป็นคุณสมบัติที่ว่า5นิยมตลอดกาลนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้บอกว่าหยิบยกพระสมเด็จมาพระนางพญาพระเบญจภาคีอะไรอย่างเงี้ยหลายท่านก็รู้อยู่แล้วว่า เรียกว่าอันนั้นเป็น top five ที่ เขาเรียกว่าติดอยู่ข้างบนอีกแท่นหนึ่งนะครับ เป็นแบบว่าเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะเอาเป็นแบบเกจิอาจารย์นะครับ ที่ยอดนิยมมากนะครับ แล้วก็เสถียรภาพมาโดยตลอดนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมที่จับต้องได้ มีบางรุ่นเนี่ยหลักพันหลักหมื่นของหลวงพ่อนี้ก็มีกันเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า 5 หลวงพ่อที่ผมเอามาในวันนี้เนี่ยเป็น 5 หลวงพ่อที่ยอดนิยมตลอดกาลเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก็คือ5อันดับพระเครื่องรุ่นยอดนิยมตลอดกาลนะครับ มีหลายเกจิอาจารย์มากๆเลยนะครับ วันนี้ที่ผมนำมาก็อย่างที่เคยที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ ว่าอาจจะไม่มีพระเบญจภาคีมากนะ เพราะอันนั้นเรารู้ๆกันอยู่แล้วว่าเป็น5หลักยอดนิยมอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นแบบเรียกว่าไงเป็นเกจิอาจารย์ที่ยอดนิยมไม่แพ้กันหรือกันนะครับ ความเสถียรภาพเรื่องราคาตลาดที่ค่อนข้างใหญ่หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ5รุ่นยอดนิยมในวันนี้ที่ผมเตรียมมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ อันดับแรกเลยอันนี้พลาดไม่ได้ผมคังปากนํ้านะครับ แล้วก็ ของหลวงพ่อสดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ อันดับที่1เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ นี่1ใน5รุ่นยอดนิยมตลอดกาลนะครับพระของหลวงพ่อสดเนี่ยทำไมผมถึงหยิบมาในวันนี้นะครับพระของหลวงพ่อสดเนี่ยเป็นพระที่เล่นหากันมานานนะครับทางรุ่นพระผงของขวัญวัดปากน้ำรุ่น1รุ่น2เอ้ยรุ่น1แบบเคลือบกับไม่เคลือบรุ่น3แล้วก็พิมพ์ตื้นพิมพ์ลึกหรือว่าแบบน้ำเต้าหลวงพ่อสดนี่แบบน้ำเต้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าเหรียญรุ่นแรกเหรียญภัตตาหารรูปถ่ายหลวงพ่อสดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเล่นกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็ ซื้อขายกันได้ทุกสภาพและจำนวนเนี่ยเยอะมากๆนะครับได้ให้เล่นกันอย่างพระผงขวัญวัดปากน้ำรุ่นแรกกับรุ่น3อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างรุ่นแรกมีตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับสวยแชมป์นะครับมีพระหลากหลายให้ท่านเล่นนะครับและประเด็นหลักเลยคือสามารถปล่อยได้ทุกสภาพไม่ว่าจะแบบว่าสภาพที่แบบว่าอาจจะมีลานบ้างมีแตกมีกระเทาะมีอะไรต่างๆบ้างอาจจะไม่สวยบ้างสึกเลี่ยงหรือว่าจะแบบว่าเรียกว่าไงจะอาจจะแบบว่าสวยแชมเปี้ยนก็จะมีคนซื้อมีคนอยากได้มีคนอยากเช่าหามีคนอยากบูชานะครับเป็นพระที่เขาเรียกว่าตลาดเนี่ยรองรับเยอะมากๆนะครับคนซื้อคนขายเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็ความต้องการเนี่ยไม่แพ้เลยคือเยอะมากๆเช่นเดียวกันนะครับพระเครื่องหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยมีหลากหลายรุ่นมีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านให้ท่านเล่นให้ท่านเลือกแล้วก็ความต้องการในตลาดเนี่ยไม่มีตกมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับในวันนี้นะครับต่อไปเลยดีกว่านะครับ เป็นรุ่นอันดับที่2นะครับอันดับที่2เป็นนี่เลยนะครับ อันดับที่2ก็คือ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพระของหลวงปู่สุขทำไมผมหยิบมาในวันนี้นะครับหนึ่งเลยเป็นพระที่ยอดนิยมตลอดกาลแบบ ที่แท้ทรูหรือว่าจริงๆเลยนะครับเป็นพระที่ใครๆก็รู้จักหรือว่าสายไหนก็รู้จักเอาอย่างนี้ดีกว่าใครจะเล่นพระสายไหนเนี่ยก็ต้องรู้จักหลวงปู่สุขต้องแบบว่าอยากเช่าหลวงปู่สุขซึ่งหลวงปู่สุขเนี่ยที่ผมทำไมผมถึงหยิบมาใช่เพราะว่า หนึ่งเลยนะครับเป็นพระที่ หลายๆท่านรู้จักแล้วตลาดเนี่ยความต้องการสูงนะครับมีทั้งหลัก มีทั้งหลักมีทั้งย่อยราคาคือแบบว่ามีตั้งแต่หลักล้านหลักหมื่นหลักแสนอะไรก็มีนะครับมีหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกให้ท่านเล่นบางคนงบน้อยก็อาจจะมีบางองค์ที่อาจจะบางรุ่นที่อาจจะไม่นิยมนะครับบางคนงบเยอะๆหน่อยจะมีรุ่นหลักๆอย่างเช่นรุ่นนี้ก็คือประภามทนข้างรัศมีอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าสภาพอย่างเงี้ยสภาพสึกแต่ว่าพระของท่านเนี่ยขายได้ทุกสภาพนะครับสามารถแบ่งปันได้ทุกสภาพมีคนต้องการได้ทุกสภาพอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยก็ 200,000 กว่าบาทแต่ถ้าสวยๆแชมป์ๆเนี่ยผมก็เคยปล่อยไปเคยเช่ามาล้านกว่าบาทปล่อยไปล้านกว่าบาทบวกกำไรเบาๆบางๆนะครับก็อย่างเงี้ยนะครับพระของหลวงปู่สุขเนี่ยซื้อขายได้ทุกสภาพอันนี้ก็เป็นหลังยันนูเล็กนะครับอันนี้เป็นออกวัดดอนตาลนะครับนี่นะครับออกอันนี้เป็นออกวัดดอนตาลนะครับท่านก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับบางทีอาจจะออกวัดอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ออกหลายรุ่นนะครับท่านก็เป็นเกจิยอดนิยมและดังมากๆมีชื่อเสียงมากๆณเวลานั้นจนถึงบัดนี้นะครับนี่เลยนะครับหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้เป็นจัดไปอยู่ใน1 ใน 5 อันดับเหมือนกันนะครับและ หลวงพ่อต่อไป นะครับเป็นหลวงพ่อที่ขาดไม่ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับ อันดับที่3นะครับเป็น หลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพระของหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับพระที่เด่นดังจริงๆก็คือเนื้อดินพระเนื้อดินของท่านที่มีหลากหลายพิมพ์มีทั้งนกมีทั้งเม่นมีทั้งปลามีทั้งอะไรต่างๆมีหลากหลายพิมพ์นะครับมีสัตว์อะไรต่างๆมีครุฑหนุมานอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้ท่านเลือกเช่าให้ท่านเล่นนะครับมีตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักพันก็มีตามสภาพไปนะครับพระของท่านเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องที่ทุกสภาพเหมือนอย่างกับหลวงพ่อสดนะครับเขาเรียกว่าจับอะไรก็ซื้อขายได้ทุกสภาพจะสึกจะเกลี้ยงจะสวยแชมป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับได้หมดนะครับมีหลากหลายสภาพแล้วก็มีทั้งเหรียญนะครับมีทั้งรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับเล่นกันเยอะนะครับแล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์หนึ่งที่ คนจีนเนี่ยตามหากันเยอะนะครับคนจีนที่ชอบเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยชอบหลวงพ่อปานมากเพราะว่าเป็นพระที่เขาเรียกว่าเมตตามหานิยมเรื่องการค้าขายเพราะบางทีมเนี่ยบางคนก็จะบอกพิมพ์นกพิมพ์บางคนชอบพิมพ์เม่นบางคนชอบพิมพ์ปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเกี่ยวเรื่องการค้าขายนะครับหรือว่าอะไรต่างๆครุฑมหาอำนาจเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตามความศรัทธาของแต่ละท่านไปนะครับก็จบไปอันดับที่3นะครับและอันดับที่4ในวันนี้นะครับ อันนี้ก็พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวซูมออกก่อนเตรียมมาเยอะ <laughs> นะครับตามจริงก็ไม่เอามาทั้งหมดหรอกนะครับเพราะว่าบางทีเราก็อธิบายไม่หมดเหมือนกันนะครับเราก็จะอาจจะมาจัดอันดับให้เห็นกันชัดๆดีกว่านะครับอันดับที่4ในวันนี้นะครับก็คือหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับนี่นะครับโอ้โห เขาเรียกว่าเป็นเกจิอาจารย์นี่ใครไม่รู้จักนี่ไม่ได้เลยนะครับผมว่าจะเล่นพระหรือไม่เล่นพระก็ตามเนี่ยต้องรู้จักหมดนะครับหลวงปู่ทิมเนี่ยถ้าวันไหนผมมีโอกาสจะมาจัดอันดับ5รุ่นยอดนิยมของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่มาให้ดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรวมพระนิดนึงนะครับขออนุญาตหาเช่ากันนะท่านใดมีก็ส่งรูปมาได้นะครับนี่ทุกรุ่นเลยนะครับเนี่ยผมเช่าหมดนะครับนี่นะครับเดี๋ยววันไหนถ้าได้ครบห้ามดับปุ๊บอ่ะเดี๋ยวผมมาจัดทำคลิปแยกให้ดูเลยว่าห้ามดับรุ่นยอดนิยมของหลวงปู่ทิมมีอะไรบ้างฝากติดตามกันด้วยนะครับ อ่ะอันนี้เป็นพระหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับเป็นพระเกจิยอดนิยมเมตตามหานิยมนะครับเขาเรียกว่ามีหลากหลายรุ่นแบบมากๆนะครับมีทั้งเหรียญเจริญพรบนเจริญพรล่างเหรียญผงพายพระผงพายกุมารเหรียญเศียรเล็กเศียรใหญ่เหรียญแบบกรมหลวงชุมพรหลวงปู่ทิมอันนี้เป็น เขาเรียกสังกจายนะครับฐานเตี้ยฐานสูงพระชัยชินบัญชรพระกิ่งชินบัญชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่ามีหลากหลายรุ่นที่ท่านเล่นและขายได้ทุกสภาพและก็ปล่อยได้ทุกสภาพเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เช่าได้ทุกสภาพเหมือนกันหมดนะครับเมตตามหานิยมและคนเนี่ยต้องการเยอะมากๆครับเป็นเกจิอาจารย์ที่โด่งดังมากๆนะครับจนถึงยุคสมัยนี้เลยนะครับเป็นพระที่ซื้อง่ายขายคล่องเอาเป็นว่า เรียกได้ว่าน่าสะสมนะครับเพราะว่าเป็นพระราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยเหรียญบางทีเหรียญเจริญพรบนเจริญพรล่างเมื่อ20กว่าปีก่อนโอ้โหบอกตรงเลยว่าไม่แพงนะครับแต่ว่าถ้ามาถึงสมัยนี้ก็เป็นแสนนะครับในอนาคตอาจจะไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะกลับมามองว่าเฮ้ยทำไมช่วงนั้นเราไม่ซื้อถูกนะครับก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับเราไม่รู้อนาคตเราก็อยู่กับปัจจุบันนะครับก็ลองดูกันแล้วกันเป็นหลวงปู่ทิมเนี่ยเป็นพระที่ยอดนิยมตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับและอันดับสุดท้ายในวันนี้ ผมบอกตรงเลยว่า พลาดไม่ได้แล้วก็ แบบว่าไม่หยิบมานี่ก็อาจจะโดนว่าได้นะฮะก็คือนี่เลยนะครับถ้าผมไม่เอามาเนี่ยหลายหลายคนจะด่าว่าทำไมไม่มีนะครับ <laughs> นะครับนี่เลยนะครับก็คือหลวงอันดับที่5โอ้ยหล่นเลยนะครับอันดับที่5นะครับคือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับนี่ บอกตรงว่าผมไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับพระของหลวงปู่ทวดนะครับผมเคยจัดห้ามดับรุ่นยอดนิยมของหลวงปู่ทวดไปแล้วนะครับเป็นคลิปแรกนะครับเกี่ยวกับรายการห้ามดับเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่2นะครับเกี่ยวกับห้ามดับเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับและจะมีคลิปต่อๆไปผมเชื่อว่าผมทำอย่างนี้มันดีนะแล้วก็หลายท่านจะได้ความรู้ด้วยนะครับอ่ะห้ามดับนะครับอันดับที่5นะครับนี่รุ่นยอดนิยมตลอดกาลนี่เลยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับก็เช่นเดียวกับหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยก็เป็นพระเขาเรียกว่าพระนิรันตรายนะครับเป็นพระที่สุดยอดนะครับจะเล่นพระหรือไม่เล่นพระก็จะรู้จักหลวงปู่ทวดนะครับขึ้นเหนือลงใต้เขาเรียกติดหลวงปู่ทวดไปนะครับเป็นพระที่เรียกว่ายอดนิยมขายได้ทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับมีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านให้ท่านเลือกให้ท่านเช่ามีทุกสภาพมีหลากหลายสภาพมีพระจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับและความต้องการเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับและคนใช้ค่อนข้างเยอะมีทุกบ้านนะครับเขาเรียกเป็นพระที่ ยอดนิยมตลอดกาลแน่นอนครับหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้นะครับอ่ะเป็นไงกันบ้างครับวันนี้นะครับเกี่ยวกับพระที่ผมจัดลำดับมานะครับก็คือห้ามดับพระเครื่องยอดนิยมตลอดกาลในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยอยากให้ผมจัดอันดับ เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับพระเครื่องอีกนะครับก็ลองดูนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือว่าท่านใดที่มีพระเครื่องนะครับปล่อยผมนะครับแบ่งปันผมได้นะครับ @k แล้วก็เลข7 7ตัวนะครับส่งรูปมาทางไลน์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจผมนะครับร้านคังปากนฯKP นะครับมีไลฟ์สดทุกวันอังคารวันพฤหัสเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าไปศึกษาราคาพระกันได้นะครับก็วันนี้นะครับผมหวังว่าจะได้เพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในวันนี้นะครับก็อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์บอกผมได้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง คังปากนฯ KP นี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมคังปากนฯขอลาไปก่อนเพียงนี้ครับสวัสดีครับ